ถูกปะ คูณด้วย S ลบ A ลบ D คูณกับ D ถูกเปล่า ถูกปะ S ลบ A ลบ D ยังไงนะมันผิดผิดตรงไหนเปล่าวะ ยังไงนะ ผิดตรงไหนเปล่าวะว่าผิดแน่เลย C สามส่วน A ไหนวะ อ๋อ sorry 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 นี่ส่วน A ถูกปะ นี่ก็เป็น A ถูกไหม นี่ก็เป็น A บวก S ลบ A บวก D ถูกไหม ตรงนี้กับ ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วน A ด้วยถูกไหมขอโทษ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  ขอโทษขอโทษ นั่นเป็น A ถูกป่ะเป็น A เป็น A เป็น A A เห็นว่าตรงนี้กับตรงนี้ตัดตัดตัดกันได้ปะ หายไปเลยถูกป่ะถูกไหมตรงนี้กับตรงนี้ตัดตัดกันได้ถูกไหม A กับ A ตัดตัดกันได้ถูกไหม ถูกเปล่า เห็นว่าจะมีค่าเป็น epsilon ศูนย์ A ส่วน S ลบ D ถูกไหม epsilon ศูนย์ A ส่วน S ลบ S ลบ D จากสูตรนี้จะเห็นว่า ค่า C รวมติดตัวแปร A เปล่าติดปะ ติดปะติดตัวแปร A ปะ ติดไหมไม่ติดใช่ปะ ตัวนี้ A A นี่คือ A เล็กนะถ้าเกิดมันมันติด A ใหญ่ใช่แต่มันไม่ติด A เล็ก เพราะเรากำหนดเป็น A เล็ก ซึ่งตัวนี้กาเราพิสูจน์มาปรากฏว่ามันไม่ติด A เล็ก แต่ว่าถามว่าเราทำเสร็จทำเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จเพราะว่าเราเรายังไม่ได้รวมตรงกลางถูกไหมถูกปะแต่ว่า ถามว่า อันอันตรงกลางเนี่ยมีติด A มีติด A เล็กหรือเปล่าติดไหมติดไหมเพื่อนๆไม่ติดใช่ปะแล้วถามว่าอันที่ไม่ติด A เล็กมารวมกับอันที่ไม่ติด A เล็กอ่ะมันจะติด A เล็กป่ะ มันก็ไม่ติดใช่ปะสสรุปก็คือมันก็จะไม่ติด A เล็กใช่ปะ เมื่อมันไม่ติด A เล็กเราก็สามารถ สามารถ สรุปได้ว่า ไอตัวนี้สามารถเสียบตรงไหนเสียบตรงไหนเสียบตรงไหนก็ได้เสียบริมก็ได้เสียบกลางก็ได้เสียบมุมด้านนั้นก็ได้เพราะว่ามันไม่ติดตัว A ถูกปะ เข้าใจปะ ออมงงเหรอทำหน้างง ใช่ปะก็ ก็คือ get get ถูกปะสรุปว่ามันมันมันไม่ติด A ใช่ปะมันก็เสียบตรงไหนก็ได้ถูกปะ ก็คือจบก็คือ ก็คือเคลียร์ใช่ปะมีใครมีใครไม่เคลียร์บ้างได้พูดให้ฟังเลย ใครไม่เคลียร์ก็บอกบอกบอกได้เลยเว้ย ใครไม่เคลียร์บ้างครับป๋องไม่เคลียร์เหรอ ไม่ใช่ใช่ปะ ต่อเลยเว้ยใช่ปะ ก็ต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรดี อ้าวมีมีคนมาบอกว่าคนเสื้อขาวเดินเดินมาแล้วให้ดูกางเกงให้ดี โอเค ข้อ ข้อข้อนี้ก็ดูเป็นหลักการคร่าวๆแล้วกันก็คือยังไม่ได้พูดกับเรื่องพลังงานเลยใช่ปะ ข้อข้อข้อนี้ก็คือว่า ให้หาความความต่างศักย์ และประจุของทุกของทุกของทุกตัว หาความต่างศักย์กับประจุของแต่แต่ละตัวเลย ว่าตัวนี้ประจุเท่าไหร่ความต่างศักย์เท่าไหร่ตัวนี้ประจุเท่าไหร่ความต่างศักย์เท่าไหร่ ก็ลองหาดูคร่าวๆลองดูลองดูคิดดูนิดๆ เฮ้ยปากกาหายไปแท่งหนึ่งเอาทำไงวะ ชึบชึบ ก็เดี๋ยวทำจบข้อนี้ก็เดี๋ยวคงจะทำอีกสักข้อข้อหนึ่งก็จะขึ้นเรื่องใหม่ แล้วเดี๋ยวเกิดมีเวลาเหลือค่อยมาทำเพิ่มเติมมาเตรียมโจทย์มาให้ทำเยอะเลย ทำไมนะครับ เออข้อนี้ก็ง่ายๆใช่ปะก็ข้ามข้ามนะจะให้ข้ามมาข้ามเลยนะ เก็ตหมดเลยใช่ปะ จดจดโจทย์ก่อนจดโจทย์ก่อนก็ได้ ต้องต้องเฉลยหรือเปล่าเพราะว่าข้อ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 นี้มีคนบอกว่าง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องเฉลยก็ได้ ต้องเฉลยเปล่า ให้จะให้เฉลยเปล่าหรือว่าจะให้ผ่านไปเลยจะเอาไง ผ่านไปเลยใช่ป่ะคนคนคนบอกให้ผ่านผ่านไปเลยนะโอเคผ่านนะ ก็ ก็โจทย์โจทย์ข้อต่อไปก็คือว่า อันนี้ไม่เป็นโจทย์โจทย์ข้อนี้น่า น่าน่าสนใจมีกลุ่มเมฆใช่ป่ะ กลุ่มเมฆมีประจุ คิว แล้วแล้วมันมีต้นมีต้นต้นไม้อยู่หนึ่งต้นไว้ แล้วก็มีน้ำมีน้ำอยู่ใต้อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วอยู่ดีๆเกิดฟ้าผ่าลงมา เปี้ยง น้ำน้ำอยู่ที่อยู่ใต้ใต้ต้นไม้ กลายเป็นไอระเหยระเหยหมด ถูกปะน้ำอยู่ใต้ไม้กลายกลายเป็นไอหมดแล้วถามว่าแล้วน้ำเนี่ย แอปแอบสอบพลังงานไปแค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของไฟฟ้าทั้งหมด ก็ให้หาว่าน้ำใต้ต้นไม้เนี่ยมีมวลกี่กิโล ถูกปะ get ปะ get โจทย์ปะ ก็คือมันมีคลื่นพายุสายสายฟ้าอยู่สูงสูงสูง ก็มีประจุ Q อยู่บนก้อนเมฆ แล้วก็มีมีต้นไม้น้อยๆอยู่ท่ามกลางสายท่ามกลางสายฝนอันอ่อนอันอ่อนโยน จากจากนั้น จากจากนั้น ฟ้าฟ้าอันโหดร้ายก็ได้ผ่านำพาประจุ Q ซึ่งมีค่า ห้าสิบ โคลอมลงมา ค่าค่าไฟฟ้าไอ้เจ้าไฟฟ้านั้นรีบวิ่งลงไปที่แหล่งน้ำด้านล่าง แหล่งน้ำด้านล่างรับพลังงานไปเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนตัวเองกลายกลายเป็นไอ้น้ำน้อยๆล่องลอยไปในอากาศทันที ถามว่า ไอ้น้ำน้อยๆทั้งหมดมีมวลเท่าไหร่ และถามว่าเออถามว่าไอ้น้ำน้อยๆทั้งหมดอะที่ล่องลอยไปในอากาศมีมวลเป็นเท่าไหร่ ข้อข้อข้อนี้นะครับ เพื่อนๆก็ คิดประมาณว่า มันเหมือนเหมือนกับ เมฆมันมันมันเหมือนกับเป็นแผ่นตัวเก็บตัวเก็บประจุขนาดใหญ่ แล้วอยู่ๆดีๆประจุก็เกิดการ ถ่ายถ่ายเท คือง่ายๆ พลังงานข้อนี้ให้ assume ว่าเป็นพลังงานภายในของตัวเก็บประจุลองคิดดูครับ คือมันเป็น สิ่งที่มันสอดสอดคล้องกันสามารถ assume กันได้ เข้าใจหรือเปล่า get โจทย์หรือเปล่า ใครไม่ get โจทย์จะให้พูดใหม่วะ แต่พูดคงยังคงยังไม่เหมือนเดิม น้องน้องไม่เข้าใจเหรอครับ ปีหนึ่งเว้ย นี่มีการกำหนดค่า C ให้ด้วยให้ด้วยนะครับว่า C ความร้อนจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมีค่า สี่หนึ่งแปดหก จูลต่อกิโลต่อองศา L เท่ากับ สอง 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 หกคูณสิบกำลังหกจูลต่อต่อ กิโล เฮ้ย